สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาสอนการเย็บกลีบบัวสัตตบุษย์นะครับ โดยใช้ใบตองกับใบริ้นกระบือนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็สามารถเย็บกลีบบัวสัตตบุษย์เนี่ยนะครับ ไปใช้ติดขอบกระทงได้ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้สอนการเย็บกลีบหักคอม้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ฉีกใบตองนะครับ ความยาวตัดใบตองความยาว สาม นิ้วนะครับ แล้วก็ฉีกความกว้างประมาณ หนึ่ง นิ้วครึ่งนะครับ จำนวนที่เราฉีกขึ้นอยู่กับเราติดเลยนะครับ ฉีก หนึ่ง นิ้วครึ่ง หลังจากนั้นให้นักเรียน ให้นักเรียนนะครับ จับใบตองเอาด้านนวลขึ้นนะครับ แล้วพับด้านขวาก่อน เฉียง สี่สิบห้า องศา แล้วพับตรงลงมา แบบนี้นะครับ พับด้านซ้ายเหมือนกันเลย เฉียง สี่สิบห้า องศา แล้วพับตรงลงไปนะฮะ จับขึ้น ถ้าเกิดกลีบลักษณะนี้เขาเรียกว่ากลีบผกานะครับ แต่วันนี้เราทำกลีบบัวสัตตบุษย์ นะครับ เราก็จับ ใช้นิ้วชี้ล็อกปลายไว้ ใช้นิ้วโป้ นิ้วโป้และนิ้วชี้ด้าน ด้านซ้าย บิดลงไปข้างหลัง บิดไปข้างหลัง ดันขึ้นมาแปะไว้บนนิ้วโป้ด้านขวา อย่างนี้นะฮะ ข้างหลังก็จะเป็นกรวยทรงตะกรวยแบบนี้ ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นทรงเหมือนทรงกลีบบัว อูมๆ เมื่อได้แล้วเราก็นำไปติดที่ตัวทุ่นของเรานะครับ แล้วก็นำตะปูเข็ม มาติด เห็นไหมฮะ กลีบที่สอง ทำเหมือนเดิมเลย อย่างนี้นะฮะ เทคนิคจะอยู่ตรงที่การดันให้เกิดทรงอูม ดันไปข้างหน้ามาไว้นิ้วโป้ด้านขวา เห็นไหมครับ แล้วก็มาติด ความสวยของกลีบบัวสัตบงนะครับ ก็ต้องดูตรงปลายกลีบ มันจะมีลักษณะแหลม และตรงกลางจะเห็นด้านใน เห็นไหมฮะ อ่า อันนี้เป็นการใช้กลีบ กลีบลิ้นกระบือนะครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้กลีบลิ้นกระบือในการทำ นี่นะครับ ตัดหัว ตัดท้าย พับลักษณะเดียวกันเลย หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง เมื่อได้กลีบเหมือนกลีบผกาแล้ว เราก็ดัน เห็นไหมครับ แล้วก็ ติดลงไป เทิร์นไปเรื่อยๆ จำนวนชั้นตามที่เราต้องการนะครับ สามารถทำเป็นขอบกระทงได้ หรือสามารถใส่รองพานพุ่มก็ได้นะครับ หรือจะเย็บถาดสำหรับใส่ขนมของคาวของหวานก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ